ในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้อาวุโสในคริสตจักร อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้บ้างคะ
Generation Gap หรือว่าต่างวัยเนี่ยจากพระคัมภีร์อย่างเอเฟซัสบทที่ห้าข้อยี่สิบสองก็บอกว่าจงฟังซึ่งกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์เราก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะแล้วก็รับฟังซึ่งกันและกัน
สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ชิดชนกกับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆที่จะช่วยให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณสำหรับวันนี้นะคะ อี พี ที่เราจะมาพูดคุยกันเป็น อี พี ที่เป็น universal issue หรือว่าเป็น อี พี ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ generation gap ที่เกิดขึ้นอยู่ในทุกช่วงอายุนะคะ แล้วก็ในทุกๆมิติของสังคมเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้ความพิเศษของเราค่ะ เราจะมาคุยเรื่องนี้ผ่านมุมมองของคริสเตียนกัน อย่างที่พี่น้องก็เห็นใช่ไหมคะ เวลาที่เรามาที่คริสตจักรเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีคนจากหลายๆช่วงวัยเนี่ยมารับใช้ร่วมกันนะคะ ทั้งคนรุ่นที่ อยู่นานแล้ว แล้วก็คนที่เพิ่งก้าวเข้ามานะคะ มีบทบาทในการรับใช้ ทีนี้ความท้าทายที่พบนะคะ จากประสบการณ์ที่เห็นเนาะ แล้วก็จากที่ฟังหลายๆท่านได้ได้เล่ามานะคะ ก็คือว่าวิธีคิดและมุมมองของคนหลายๆช่วงอายุเนี่ยมักที่จะแตกต่างกัน แล้วพอแตกต่างกันมากๆแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่ความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันอะไรต่างๆนะคะ ก็เลยเอ่ออยากจะมาพูดคุยกับอาจารย์มนูญศักดิ์ในวันนี้ค่ะ ว่าในหลายๆคริสตจักรหรือว่าในมุมมองของอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์มีข้อแนะนำแล้วก็มี ข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ก็สวัสดีอาจารย์ก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้ค่ะ ใหม่เชื่อว่าในหลายๆคริสตจักรแล้วก็ในที่ต่างๆเนาะเขาก็มีปัญหานี้กันอยู่ก็คือเรื่องของเจนห่างต่างวัยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจว่า ในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้อาวุโสผู้อาวุโสในคริสตจักร อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้บ้างคะ
คือผมมีความคิดว่า เรื่อง generation gap หรือว่าต่างวัยเนี่ย มันเกิดขึ้นมาตลอดประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เอ่อ เพียงแต่ว่าในยุคหลังๆเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในอัตราเร่งเพราะฉะนั้นไอ้ generation gap เนี่ยมันก็เลยเกิดได้ ได้เร็วขึ้นในแต่ละช่วงนะครับ เอ่อ คือมันไม่ใช่เพียงแค่รุ่นพ่อกับรุ่นลูก เดี๋ยวนี้รุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับก็ก็เริ่มมีปัญหากันแล้วนะครับเพราะมันการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นเพราะกุญแจสำคัญเนี่ย จากพระคัมภีร์อย่างเอเฟซัสบทที่ห้าข้อยี่สิบสองก็บอกว่าจงฟังซึ่งกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะแล้วก็รับฟังซึ่งกันและกัน แต่ว่าผมให้ข้อคิดอย่างหนึ่งคือว่าผู้อาวุโสเนี่ยว่ารุ่นพี่เนี่ย เนื่องจากว่าเคยเป็นรุ่นน้องมาก่อนไงเคยผ่าน ไอ้วัยรุ่นหรือวัยวัยเด็กมาก่อนจะมาเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นน่าจะควรจะเข้าใจ รุ่นรุ่นน้องหรือรุ่นลูกเนี่ย มาก นะครับเพราะเคยผ่านวัยนั้นมาก่อนแต่ว่ารุ่นน้องหรือรุ่นลูกเนี่ยไม่เคยมาอยู่วัยอาวุโสอาจจะไม่เข้าใจ นะเพราะฉะนั้น ก็ก็คิดว่า รุ่นรุ่นผู้ใหญ่เนี่ยครับควรจะ ให้โอกาสแก่รุ่น อ่อนอาวุโสหรือรุ่นน้องเนี่ยให้เขาได้มีเวทีในการ รับใช้พระเจ้ามีบทบาทในการรับใช้ปฏิบัติพระเจ้าใช้ศักยภาพเขาได้อย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันรุ่นน้องเนี่ย ก็ต้องให้เกียรติแก่รุ่นพี่หรือว่ารุ่นพ่อรุ่นผู้อาวุโส ว่าเขาเนี่ยเอ่อ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นที่ยอมรับนะเป็นผู้ที่จะมา back up เราจะมา cover เราจะมาสนับสนุนเรา ที่จะให้โอกาสแก่เราได้รับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้าเรา ต่างก็รู้บทบาท แล้วก็ส่งเสริมช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะช่วยลดแกลบช่องว่าง ที่มีอยู่เนี่ยให้น้อยลงแล้วก็ใช้ความแตกต่างของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์ในการนำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในคริสตจักรที่จะก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในทุกวันนี้
อืมก็เป็นข้อคิดที่มีประโยชน์และน่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์แต่ว่า
ครับ
อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะว่า rapid change เนาะเหมือนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็การที่คนรุ่นที่มาก่อนเนี่ยก็มีมุมมองอีกแบบนึง แล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็เกิดมาในบริบททางสังคมที่แตกต่างออกไปทำให้เขามีมุมมองที่ต่างกันนะคะ ก็ คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะแบบชอบเสนอความคิดใช่ไหมคะ มีไอเดียที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรทันสมัยเนาะไปตามเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยแต่ว่าคนรุ่นเก่าก็มักจะมองว่าโอ้ยังขาดประสบการณ์หรือเปล่า
ครับ
อาจารย์มี คำแนะนำยังไงบ้างคะในเรื่องนี้ในการที่จะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้หาจุด balance ซึ่งกันและกันได้อะค่ะ
ก็คือผมคิดว่า ต้องรับฟังซึ่งกันและกันนะครับแล้วโดยเฉพาะในคริสตจักรมันมีคนหลายรุ่น มีทั้งรุ่นอาวุโสใช่ไหมแล้วก็รุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา merge กัน ให้มันให้มันกลมกลืนแล้วก็ไปด้วยกันได้ถ้าจะเอาแบบรุ่นผู้อาวุโสเลยมันก็ อนุรักษ์นิยมมากเกินไปมันก็จะทำให้คริสตจักรไม่สามารถรับคนใหม่ เข้ามาได้แต่ครั้นเราจะเปลี่ยนแบบเอาคนใหม่ล้วนๆไอ้ ผู้อาวุโสคนที่อยู่มานานแล้วมันก็ตามไม่ทัน หรือว่ามันเปลี่ยนเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นผมว่าให้ดีเราเป็นครอบครัวของพระเจ้านะเราไม่ได้มาเพื่อจะ ชิงดีชิงเด่นกันจะมาเอาแพ้เอาชนะกันแต่เราควรจะมีเป้าหมายเดียวกันคือว่าทำอย่างไรจึงจะทำให้คริสตจักรเนี่ยเราก้าวไปด้วยกันได้ คือคนรุ่นใหม่ก็จะได้ในส่วนหนึ่งที่ตัวเองอยากจะทำแต่อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคือบางทีคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาแบบ ค่อนข้างจะหัวรุนแรงหน่อยคือต้องอย่างนี้ต้องได้อย่างนี้ต้องถูกใจอย่างเนี้ยซึ่งมันเขาก็ต้องยอมว่า มันไม่มีใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ต้องการเพราะฉะนั้นคนรุ่นเก่าก็เหมือนกันเราต้องกล้าเสี่ยงเราต้องกล้าลองให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่แตกต่างไปจากเดิมเพื่ออะไรเพื่อคริสตจักรจะได้ก้าวไปข้างหน้าถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนเลยเนี่ย มันก็จะทำให้คริสตจักรนิ่งอยู่กับที่แล้วสุดท้ายคริสตจักรก็ไม่สามารถก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ได้เพราะฉะนั้นมันมันต้องเข้าใจแบบนี้
อืมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะอาจารย์ว่าการที่เราเหมือน เขาเรียกว่าอะไร ประนีประนอมซึ่งกันและกันเนาะรับฟังทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะช่วยให้ ปัญหาที่มันควรจะยิ่งใหญ่เนี่ยลดลงใช่ไหมคะทีนี้ใหม่ก็มีคำถามต่อไปค่ะว่า
ครับ ครับ
คำว่าคนรุ่นใหม่ในที่นี้ค่ะ มีอาจารย์คิดว่ามีช่วงอายุที่ อาจารย์อยากจะแนะนำไหมคะว่าโอเคอายุเท่านี้สามารถก้าวมาเป็นตืดๆทำสิ่งนี้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
คือผมคิดว่ามันมันต้องเอ่อเขาเรียก ก้าวมาทีละ step นะครับครั้งแรกคนใหม่เข้ามาเนี่ยน่าจะไม่ใช่เป็นหัวหน้า หรือเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด คือเข้ามาเป็น ลูกทีมไงมา มาเป็นทีมงานแล้วก็พิสูจน์ตัว แล้วก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้จนกระทั่งพิสูจน์แล้วว่าเออรับผิดชอบได้ทำได้ก็จะค่อยๆปล่อย
อืม
อันนี้ไม่ใช่เป็นการกีดกันเขาแต่ว่าเราต้องคิดถึงคริสตจักรโดยรวมภาพพจน์ของคริสตจักรเราอยากให้ทุกอย่างออกไปมันดีไง
ค่ะ
เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาปุ๊บยังไม่ได้พิสูจน์ตัวอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันเสี่ยงเกินไปที่จะปล่อย ให้คนรุ่นใหม่เนี่ย ทำอะไรก็ได้ตามที่เขาอยากจะทำ โดย คนรุ่นเก่าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มาคอยดูแลคอยกำกับมันก็จะ ทำให้เกิดผลเสีย ขึ้นมาได้นะแต่ในเวลาเดียวกันถ้าคนเก่าเองก็เอาคนใหม่มาแล้วก็ ครอบงำเขาแล้วไม่ให้เขาได้แสดงฝีมือหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรใหม่เลยเนี่ยมันก็จะทำให้เขาไม่ได้เกิดไงในงานรับใช้ไม่มีโอกาสได้ก้าวขึ้นมาคือไม่มีเวทีให้เขาไม่มีพื้นที่ให้เขาที่จะแสดงความสามารถ เขาก็อยู่ไม่ได้มันก็จะหลุดออกไปซึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้คือคือเราต้องเข้าใจพวกเหล่านี้
อืม เห็นด้วยเลยค่ะอาจารย์ก็คือไม่ใช่เป็นการครอบงำแต่ว่าเป็นการโคชชิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ให้คำแนะนำแล้วก็ให้โอกาสเนาะ
ครับ
ส่วนคนรุ่นที่เอ่อเพิ่งมาใหม่เนี่ยก็เปิดใจรับฟังแล้วก็ประนีประนอม
คือคือคือผมอยากจะบอกว่าคนรุ่นเก่าเนี่ย ต้องมองว่า อนาคตข้างหน้าพวกนี้จะขึ้นมาเป็นผู้นำ
ค่ะ
เราจะไม่อยู่ที่นี่ตลอด เราต้องก้าวลง ว่า มันจะ คือเวลามันจะไปข้างหน้าเรื่อยๆทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะผู้ ผู้อาวุโสต้องรับรู้ความจริงอันนี้แล้วก็ต้องเตรียมคนรุ่นใหม่ขึ้นมาจะมาแทนตัวเองไง เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆลดบทบาทแล้วก็ให้คนเหล่านี้ขึ้นมา
อืม
แต่ถ้าขึ้นเร็วเกินไปอาจจะเสียก็ได้ ขึ้นช้าเกินไปก็อาจจะไม่ทันเพราะว่าเวลามันผ่านไปเพราะฉะนั้นไอ้จังหวะเวลาเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ช้าเร็วขนาดไหนผมว่าอันนี้เรากำหนดไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับคนที่ขึ้นมาใหม่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบ เออพร้อมไหมแล้วก็คนรุ่นเก่าก็ต้องพร้อมในการที่จะ ลดบทบาทลง
ค่ะ
เป็นโค้ชเป็นคนให้คำแนะนำนะสมัยก่อนผมเนี่ยเขาบอกว่าให้หาคนที่ทิ้งช่วงประมาณสิบปี
อืมค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ผมว่ามันนานเกินไปสิบปีห้าปีก็พอเพราะว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงที่มันแต่ละรุ่นเนี่ย
ค่ะ
มันแทนที่จะเป็นสิบปีผมว่าตอนนี้มันไม่ถึงสิบปีแล้ว
ค่ะ
สิบปีอาจจะรู้สึกนานเกินไป ห้าปีนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะหลายอย่างเพราะอันนี้เพราะฉะนั้นมันต้องดู context บริบทต่างๆด้วยนะครับถ้าในเมืองใหญ่กับในชนบทก็จะต่างกันอีก
อืมจริงค่ะ
ฉะนั้นมันก็มันก็ต้องดู
อืมก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะวันนี้ได้รับการหนุนใจมากแล้วก็อยากจะให้อาจารย์นะคะได้ได้หนุนใจพี่น้องที่รับฟังรับชมอยู่เนาะว่าเราจะ แก้ปัญหานี้ยังไงดี
คือคือ ผมอยากจะหนุนใจนะครับว่าในคริสตจักรเนี่ยเราเป็นครอบครัวนะครอบครัวของพระเจ้าฉะนั้นคนรุ่นใหม่ก็เป็นเขาเรียกว่าให้เกียรติแก่คน ผู้อาวุโสนะครับ ตามพระคำของพระเจ้าบอกนะว่าเออเราเป็นเออคนรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นใหม่เนี่ยเราก็ให้ให้ให้เกียรติแก่รุ่นผู้อาวุโสผู้สูงอายุในฐานะที่เขาอยู่มาก่อนนะครับต่างๆเหล่านี้เราก็ ให้เกียรตินะครับแก่เขาส่วนคนรุ่นอาวุโสก็ต้องรู้ว่าคนรุ่นใหม่เหล่านี้ที่เข้ามาเขาคืออนาคตของคริสตจักรเขาจะขึ้นมาเป็นตัวจริงในอนาคตข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นโค้ชเราต้องสนับสนุนเขาให้กำลังใจเขาให้เวทีแก่เขาแล้วก็ถ่ายทอด ประสบการณ์ต่างๆที่เรามีอยู่นั้นลงไปในตัวเขา และให้เขาได้ได้เรียนรู้จากเราแต่ว่าไม่จำเป็นต้องก๊อปปี้เราเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้น ตลอดเวลาแต่อย่างน้อยเขาไม่ต้องเริ่มจบจากศูนย์นะฮะ เขาสามารถมีข้อมูลหลายอย่างที่ได้จากเราซึ่งเคยผ่านเวทีนี้มาก่อนเส้นทางนี้มาก่อนก็จะได้บอกเขาและให้คำแนะนำกับเขาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าแต่ละเจนเนี่ยรู้จุดแข็งของตัวเอง จุดดีของตัวเองเนี่ยและเอามาใช้ร่วมกันเนี่ยมันก็จะทำให้การรับใช้เป็นทีมเนี่ยมันเข้มแข็งแล้วก็เดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับ
อื เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ อาจารย์ก็ได้รับการหนุนใจอีกแล้วนะคะ พี่น้องก็ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ เจนห่างต่างวัยจะไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะคะในแต่ละเจนนะคะ ซึ่งท่านทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้ท่านอยู่ตรงไหนนะคะของ generation ก็อยากจะให้อย่าลืมว่าเราจะต้องเหมือนให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะเด็กก็ให้เกียรติผู้ใหญ่แล้วก็รับฟังนะคะ ส่วนผู้ใหญ่ก็รับฟังเด็กเช่นกัน แล้วก็ให้โอกาสเปิดใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะส่งต่อไป เพราะว่าคริสตจักรนี้เป็นของเราทุกคน แล้วก็ generation นะคะมันก็จะผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆ แต่ว่าความรักของพระเจ้าแล้วก็ครอบครัวของพระองค์ก็จะยังคงอยู่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์มนุนศักดิ์มากๆเลยค่ะที่
ครับ
มาให้ความกระจ่างกับพวกเรานะคะ แล้วก็สำหรับพี่น้องนะคะที่มีคำถามมีข้อสงสัยอยากให้เรานำหัวข้อต่างๆนะคะ มาพูดคุยในรายการก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าส่งข้อความนะคะมาที่ inbox ก็ได้นะคะ แล้วก็พี่น้องนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวดีๆ แล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ